สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องชาววาวสู้ขู่สุขคนครับผม พอๆกับผมบ่าวหนุ่มคนโก้คือเก่าครับมื้อนี้เป็นเสาร์ของวันที่สิบแปด พฤศจิกายนนะครับ เทศวาวหำตรงทั้งเมื่อคืนนี่พี่น้องตอน ทุ่มกว่านะครับบ่เลยบ่รู้ว่าเอียงไปจังใดนะครับ อ่าไฟ ส่องสว่างไปบ่ถึงวาวนะครับติดลมแล้วปล่อยเชือกเลยครับพี่น้อง ตอนนี้วาวของปลายไม้ปลายนี่นะครับ วาวก็งัดนะครับพี่น้อง บ่รู้สิเอาลงจังใดนะครับ เอามา ลองเอาลงมึงพี่น้องเดี๋ยวจะปล่อยลงเองกะ ต้นไม้หลายนะครับผม นะครับ มาคนเดียวพี่น้องนะครับผมโอ้ยเบิ่งของพี่น้อง ดีนะบ่ขาดนะครับผม กล่องสั้นๆแน่เด้อพี่น้องถึง ประคองวาวน้ำนะครับ เอาลงจังใดแล้วครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นหำตรง เมตรแปดสิบครับ มย่อมออกเลยพี่น้องผมงัดจนว่านะครับ เดี๋ยวปล่อยมันลงเอง มันกับบ่ลงนะครับ ปล่อยสายๆสี่ห้าโมงปล่อยแบบ ให้ลงเองตามธรรมชาติกับย่านงัวเหยียบนะครับ เอาลงแล้วครับนี่ตอนนี้ ปล่อยให้ร่อนลงสิลงจังใดนี่ครับผม เสียวต้นไม้พี่น้อง มาค่อนข้างเอียงมาทางขวามือคนเล่นจักหน่อยนะครับ เอาครับพี่น้องบ่าวหนุ่มลองใส่วีซ่ามันจาก เข้านะครับ เดี๋ยวลงมาสู่พื้นเดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับผมว่างานว่าว สอดแจ้งแล้วสิเป็นจังไดครับพี่น้อง ครับพี่น้องพอดีตากล้องมาแล้วนะครับผม ตากล้องมาแล้วนะครับ สิปล่อยลงพุ่นไปชั้นต้นไม้พี่น้องครับ เนี่ยมันติดอยู่เนี่ยพี่น้อง ไม่รู้เสียวลงยังไง เดี๋ยว ปล่อยมันหล่อนลงลงนี่ครับ ถ้าโซนนี่บ่มีบ่มีต้นไม้ครับ โอ้โหพี่น้อง ฟังจากเสียงแล้วต้นไม้แน่นอนปะพี่น้องไปฟังเปล่า เสียงตำต้นไม้ดังเข่งมานึงนะครับบ่มีอิหยังเสียหายนะนะครับ อ่าบนหาสิมีอิหยังเสียหายครับ อีกก็ ยังอยู่ดีพี่น้อง ใบสนู สนูไหวพอแตกนะครับ เขาเบอร์สิบห้าพี่น้อง เมื่อคืนล้มพอดีนะครับไม่มีอาการ หุ้ยนะครับ หำกับบ่หักนะครับ เอาเอียงพี่น้องแก่เลยนะครับ เอาเอียงไปทางขวามือคนเล่นพี่น้อง เฮ็ดเขาสามเหลี่ยมไว้ครับ มันเอียงไปทางใดกะแก้ไปทางนั้นนะครับ พี่น้อง รับพี่น้องหลายท่านกะดูนะครับ ผม ท่านที่ยังไม่ทันรู้นะครับกะ เพิ่งคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เลื่อน มันเอียงทางนี้เขากะเลื่อนผมมาทางพี่นะครับ เลื่อนมาทีละหน่อยพี่น้อง มัดไว้เหมือนเดิมครับ ครับผมงานวาวห้องกับประมาณนี้พี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาวาวลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแบบทุลักทุเลครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้กะเอาวาวลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกดติดตามนะครับผมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแห่งเอิกแห่งใจนะครับพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มคนโก้ขอกล่าวเข้ามา สวัสดีครับ